สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระบรมราชเทวี หรือสมเด็จพระนางเรือร่ม ทรงเป็นพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระปิยมหาวดีศรีพัชรินทรมาตา พระองค์ประสูติในพระบรมมหาราชวัง และได้รับพระราชทานพระนามว่าพระองค์เจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ทรงเป็นพระอัครมเหสี พระองค์แรกในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์เจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ทรงมีพระสิริโฉมงดงาม และมีสติปัญญาล้ำเลิศ เป็นที่สนิทเสน่หาในพระราชสวามียิ่งนัก ทรงเป็นพระอัครมเหสีที่ได้ใกล้ชิดสนองพระเดชพระคุณในพระราชกรณียกิจ และการพระราชทานข้อคิดเห็นแก่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวอยู่บ่อยครั้ง ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม ปีพศ สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด พระองค์เจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ทรงประสูติพระราชธิดาพระองค์แรก สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าหญิง กรรณพรเพชรรัตน์ทรงเป็นพระราชธิดาที่รัชกาลที่ห้าทรงโปรดมากที่สุด และเหตุการณ์น่าเศร้าได้เกิดขึ้น ในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปีพศ สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม พระองค์เจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าหญิงกรรณพรเพชรรัตน์และพระราชบุตรในพระครรภ์ได้ตามเสด็จพระราชสวามีไปพระราชวังบางปะอิน ในระหว่างทางเรือพระประเทียบได้ล่มที่ตำบลบางพูด อำเภอปากเกร็ด พระองค์พร้อมพระราชธิดาและพระราชบุตรในครรภ์เสด็จสวรรคตด้วยกันทั้งหมด โดยลำดับเหตุการณ์ได้ดังนี้ เรือราชสีห์ซึ่งจูงเรือของพระองค์เจ้าสุขุมารศรีแล่นนำอยู่ฝั่งตะวันออก เรือโสรวาทจูงเรือของพระองค์เจ้าสวภาผ่องศรีตามอยู่ใกล้ๆในแนวเดียวกัน เรือตะวันตกเป็นเรือยอชต์ของกรมหลวงวรศักดาพิสารที่จูงเรือของกรมพระสุดารัตนราชประยูร เมื่อเรือปานมารุตแล่นสวนขึ้นมาผ่านช่องทางระหว่างเรือทั้งหมดทำให้เกิดแรงน้ำกระแทก แรงกระแทกทำให้เรือพระประเทียบซึ่งเป็นเรือของพระองค์เจ้าสุนันทากุมารีรัตน์เสียการทรงตัวท้ายปัดและจมลงไปในที่สุด เป็นเหตุการณ์ที่สร้างความโศกเศร้าให้แก่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวและประชาชนอย่างยิ่ง ภายหลังการสิ้นพระชนม์ของพระองค์เจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ทรงได้รับการสถาปนาเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระบรมราชเทวี เพื่อเป็นการสดุดีพระเกียรติคุณและระลึกถึงพระองค์ในฐานะพระอัครมเหสีผู้ทรงพระคุณยิ่ง สมเด็จพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์พระบรมราชเทวี หรือสมเด็จพระนางเรือร่ม ทรงเป็นพระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระปิยมหาวดีศรีพัชรินทรมาตา พระองค์ประสูติในพระบรมมหาราชวัง และได้รับพระราชทานพระนามว่าพระองค์เจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ทรงเป็นพระอัครมเหสี พระองค์แรกในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์เจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ทรงมีพระสิริโฉมงดงาม และมีสติปัญญา